เธอไม่รู้หรือไงหรือแกล้งทำทำให้ใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่จบคอนเสิร์ตแล้วนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเราจะมีการ จับ
มากแค่ไหนฉันก็ตายใจจะวายฉันก็มองเธอแล้วก็มองเธอ
ลองเดาดูสิว่านักล่าฝันคนใดจะเป็นผู้โชคดี ให้พวกเราได้ไปติดตามถึงบ้าน ให้พี่นัทV1เป็นคนจับดีกว่า ขอซาวหน่อยซาวซาว แทนแทนแทน อ่ะ เออ จับมาได้แล้ว พี่นัทจับไปแล้ว
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ใครอ่ะ
ใครพี่ใคร อ๋อ
ต้นนั่นเอง ความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆจะไปตามถึงบ้าน
ก็โอ้โห ตื่นเต้นดีครับอยู่ดีๆมีคนมาเยี่ยมบ้านเราบ้านใหม่ด้วย <laughs> ครับผม
แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะ ว่าบ้านของต้นจะเป็นอย่างไร
จะมีไหมครั้งที่จะทำให้ตัวฉัน ย้อนเวลา กลับไปตอนเขาไม่มีคนนั้น
โอ้ยถึงแล้วนะครับบ้านต้นตอนนี้ก็จอดรถอยู่นะฮะ
คืนวัน กลับไปตอนเขาไม่มีใคร
แล้วก็ขนของเข้าห้องเสร็จจนได้นะครับโอ้โห เยอะมากๆเลยทีเดียว และวันนี้ก็ มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับครอบครัวกบโอ้โห
นี่ลูกเอามาวางไว้ตรงนี้เลยลูกครอบครัวกบ
น่ารักมากจริงครับ
วางไว้เลยครับ
ตั้งไว้มุมนี้เลยนะโอ้โหเรียงตามลำดับไซส์กบเลยเนี่ย เล็กกลางใหญ่ และนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แฟนคลับพยายามหาแว่นนี้นะครับมาใส่ให้กับกบน้อยตัวนี้โอ้โหแว่นนี้คุ้นๆไหมเอ่ย
อยากจะย้อน
มีเสียงด้วยนะฮะ โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆ
จะไม่ปล่อยเธอไปไหน ที่ยอมให้เธอคนเดียวหมดหัวใจ
และ โอ๊ยอะไรเนี่ยกบประดาน้ำและนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของบ้านหลายๆหลังอันนี้นะครับและตัวนี้ก็เป็นตุ๊กตากบประดาน้ำ และเจ้าของ ก็ชื่อน้องพิมพ์นั่นเองนะครับให้ต้นมาโอ้โหมีชื่อที่อยู่เสร็จสับนะครับประวัติใบแจ้งเกิดเลยนะเนี่ย
เองทุกครั้งแต่ห้ามหัวใจไม่ไหวเลย ไม่เคยเลยไม่เคย
เรามาเริ่มต้นทัวร์ห้องนอนอันแสนอบอุ่นของต้นดีกว่านะครับ เริ่มจาก ห้องน้ำก่อนเลย เดินตรงเข้ามาทางซ้ายมือนะครับ ก่อนอื่นก็เคยเข้าไปดูบ้านพี่นัทแล้วใช่ไหมก็คงไม่ต้องมีอะไรมากว่าห้องต้นก็คงไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นห้องน้ำปกตินะครับ ก็มีอ่าง จากุซี่ด้วยนะเขาบอกก็ <laughs> แอบมั่วเล็กน้อย ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับกับห้องน้ำครับ และโซนนี้เลยใกล้ๆ อ้าวกล้องครับแพลนหน่อยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องครัวของต้นเองครับ ซึ่งตอนนี้ก็ วางขวดน้ำไว้บังเตา ที่ทำอาหารไปหมดแล้วนะครับก็ ว่างๆก็จะมาทำอาหารกันกิน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เคยลองทำครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยนะครับ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานไม่ต้องบอกใช่ไหมฮะแล้วนี่ก็คือช้อนจะบอกทำไมเนี่ย <coughs> ต่อมา เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าห้องที่กว้างใหญ่มาก <laughs> เดินมาไม่ถึง5 ก้าวก็ถึงเตียงนอนแล้วนะฮะ ก็จะมีอยู่2ที่ด้วยกันนะครับ โซฟารับแขกของต้น และตอนนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห เขียวขจีเต็มโซฟาไปหมดเลย ก็คงไม่มีที่นั่งแล้วเนี่ย คงต้องทำไงดีอ่ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นดอกไม้ที่วันนี้แฟนคลับเขา นำมามอบนะครับ ให้กำลังใจกับต้นโอ้โห เยอะมากเลยทีเดียวครับ ความจริงน่าจะเป็นโต๊ะวางทีวีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มันไม่มีที่จะให้วางครับ เพราะว่าต้องเป็นโต๊ะวางเจ้าตุ๊กตากบน้อยอันน่ารักทั้งหมดนี้นะครับ
ถามหัวใจตัวเองทุกครั้ง
ตรงนี้ไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ โอ้โห เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงต้องเดาไม่ยาก เพราะมันต้องเป็นเสื้อเขียวอีกแล้วแน่นอน <laughs> เต็มตู้ไปหมดแล้วนะครับ สังเกตได้ก็มีหลายสีนิดนึงนะครับ ถ้ามีมากหน่อยก็อาจจะอัญเชิญขึ้นไว้ข้างบนนะครับ และกระเป๋าเดินทางก็คงต้องอัญเชิญเอาไว้นอกระเบียงนะฮะ เพราะว่าไม่มีที่วาง และตรงนี้ก็เป็น เตียงนอนที่ตะกี้ได้นอนพักสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ขอนอนจริงเลยได้ไหมเนี่ย
อยากจะย้อนเวลา
ว่าตอนแรกว่าจะกะจบตรงเตียงที่นอนซะหน่อยนะครับได้เลื่อนนอนไปเลย ไม่ได้แล้วเพราะว่าซ้ำกับพี่นัทนั่นเองนะครับ จะไปจบในห้องน้ำ ก็ซ้ำกับพระแพงอีก เอ้า จะไปจบตรงไหนดีเนี่ย อยากรู้ไหมครับว่าต้นจะไปจบที่ไหน ต้นเจอแล้ว มุมนี้ โอ้โห เด็ด รับรอง ไม่ซ้ำใครแน่นอน ก็อยากรู้ไหมครับมุมอะไรแอนแอนนี่นี่เอง bye bye นะครับ ชาว True Moment Good night นะฮะต้องขอไปนอนก่อนนะครับ ง่วงไม่ไหวแล้ว
แหมเรียกได้ว่าเป็นภาพลับที่ไม่มีใครเคยเห็นอย่างแน่นอนเลยนะคะ ภาพเวลาต้อนเขาเหนื่อยๆง่วงๆเนี่ย แต่ถึงยังไงก็น่ารักอยู่ดีใช่ไหมล่ะคะ แฟนคลับของต้อน เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่า True Moment นะคะ เอาอะไรที่พิเศษพิเศษอย่างนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันทุกวันละกันนะคะ เพราะว่าในวันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเชื่อว่าจะต้องมีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยแน่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ True Coffee นะคะ สาขาพหลโยธิน 47 ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เดียต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ